สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Team Fortress นะครับ รอบนี้ผมก็จะมาเล่น Engineer นะครับผม <laughs> แบกเพื่อนแบกเพื่อน
สองสองตรงยิ่ง ไม่งั้นก็ไปสองตรงอื่น
โอเคนะครับ
ไม่ไม่อยากฟังมันเลยเหรอคน รีบๆให้คนออกสักคนหนึ่งดิ
กูไม่รู้อ่ะ กูก็ได้ยินนะแต่ได้ยินทั้งสองฝั่งเลยเฮียเวลามันพูดอ่ะ โอเค จุดที่เขาสร้างกันน่าจะเป็นตรงนี้นะ ผมไม่ค่อยเล่น Engineer นะครับ
มันพูดหาอะไรไม่รู้
ตัวที่ผมเล่นก็คือ เอ่อ spy นะตัวหลักผมนะ โอ้โห
เออ
เข้มกูบอกให้ย้ายมาฝั่งนี้ไม่เชื่อกู
ย้ายไปทันไงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงรอย้ายดิ หรือมึงจะกดแบบ มึงกดเปลี่ยนทีมใช่ไหมมันจะมีให้ปุ่มเปลี่ยนทีมใช่ไหมพอกดเข้าไปมันจะมีทีมน้ำเงินกับทีมแดง แล้วก็มีทีวีใช่ไหมคลิกทีวีอ่ะ เข้มย้ายมาเลยเข้มเข้มย้ายมา ทันเว้ย
เฮ้ยย้ายไม่ทัน
ทันแล้วมึงกดแท็บดูทัน
ทันแล้ว แม่
อย่าเล่นกากนะเว้ย ถ้าเล่นตกอันดับเหมือนกูเนี่ย มันจะบังคับไปย้ายไปทีมอื่น
เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยเมื่อกี้เราเล่นทีมแดงแล้ว ทีมแดงนี่ดิฟใช่ไหมหรือว่าอะไร
โอเคนะครับ มึงมาสร้างดิ กูสร้างกันไว้อยู่เนี่ย มึงรีบมาช่วยสนับสนุน
เกิดแป๊บหนึ่ง
อุ้ยเฮียกูโดนแล้วไอสัตว์กูโดนแล้ว no
เฮ้ยพูดอยู่ไหนวะ
มึงมึงเดินมึง มึงคงไม่งงกับแมปนะ
งงครับ เฮ้ยตรงไหนวะ สร้างตรงไหนวะ
แบบนี้กูเล่นอะไรแล้วเรียบร้อย
แม่มีอยู่ทางเดียวอีก
ขึ้นไม่ได้ด้วยประเด็น ก็ดีนะ spy มันจะได้มาไม่ได้ ดัก
เฮ้ยแล้วทางตรงไหนวะไอ้คนหายไปไหนวะ
ดิส ผมผมไม่ดักหลังก็มาจุดเกิดสีน้ำเงินดิ มากันจุดยะเอ้ย จุดจุดอะไรวะตรงนี้จุดอะไรวะ เห็นไหมเนี่ย มันจะมีจุดที่ล็อกกับจุดไม่ล็อกอะสี่เหลี่ยมเห็นไหมมาตรงหาเดินหาเองแล้วกัน
ให้เรามาหาเนี่ยนะ
spy อะ มึงมึงเดินมาดูดิ มึงหาเจอกัน ต้องมาช่วยกันตรงนี้ไม่งั้นมันจะมายึดเดี๋ยวแพ้อีกยังไงก็ไม่แพ้อยู่แล้วแหละ ดูทีมดิ ทีมนู่นกับทีมเราอะ
แม่ไม่ไปพร้อมกันอีกไอ้ฮานหาไม่เจอ
ดูการคิวได้นะครับ
อยู่ตรงไหนวะ
<laughs>
หาไม่เจอ
จริงอ่ะแฮปปี้
อุ้ยอุ้ย ปืนก๊อกปืนก๊อก
ฮิวฮิวฮิวเออ เอออย่างงี้แม่งเลย
นี่ไงเจอแล้วไอ้ห่า
กว่าจะเจอนะมึงเฮ้ยเข้ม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 มันมาแล้วเข้มรีบช่วยทุบไอ้นี้เร็ว dispenser กูเร็วก่อนที่ก่อนที่มันจะเดินเข้ามาเร็วเร็วเร็ว
อะไรอ่ะ
dispenser มึงรีบสร้างกัน มันมาแล้วเข้มช่วยไม่ไม่ต้องช่วยแล้วไม่ต้องรีบอัปเกรดของมึงดีกว่าตอนเนี้ย ไอ้ตรงนี้ที่เพิ่มเพิ่มกระสุน
เฮ้ยเดี๋ยวทำลายแป๊บ
อืม
เฮ้ยโดนอะไรวะ
โดน snipe
โอ้ ตอนในจอหัว
โอ้โหไอ้เหี้ยมันยิงอะไรเข้ามาไอ้สัส ไอ้เหี้ย แม่ง
อะไรวะ
เฮ้ยรีบไปรีบไปเร็วๆยังอยู่ดีเลยของเรารีบวิ่งมาเลยรีบวิ่งไปฮิวต่อให้ดี
คิวบ้ากันสิ Engineer นะเว้ย
เออรีบไปซ่อมให้กูหน่อย
กำลังไปอยู่เนี่ย
มึงไปซ่อมแล้วมึงก็ไปสร้างอะไรเอ้ยวาง teleport ก่อน ลืม teleport ได้ยังไงฮะ
โอเค
เอารูปไป พ่นสเปรย์
เอาคนทำไมของเธออีพังแล้วไม่ใช่เหรอ
เออมึงก็ซ่อมให้เลยมันโดนในนั้นแหละโดนกูตายไปด้วย
ทำไม
ระวัง spy ด้วยลองตบทุกคนที่เดินเข้ามาใกล้ๆกันเอามึงไม่สร้างของมึงอะ สร้างไงของมึง
ไปสร้าง
สร้างเลยสร้างเลยไม่งั้น อย่าอย่าสร้างตรงสะพานอย่าสร้างตรงหน้าต่างเลยมันเห็นเออสร้างงั้นแหละ เดี๋ยวมันยิงเข้ามา นี่นะครับมันก็จะกันทางขวามือนะ spy ก็จะเดินเข้ามาตบเรายากตุยเรายากนะเราก็เดินติดปุ่มแล้วก็ทุบไปอะไรอย่างงี้นะ
ช่วยตบหน่อยช่วยตบหน่อยช่วยตบหน่อย
ช่วยตบอะช่วยตบอะไรตบมึง มึงไปเอากระสุนตรงนี้ก็ได้มันมีกระสุน
ดูครับ
ไปที่กูดีกว่าว่าที่กูมันเพิ่มเยอะเลย
โอเค
ก็มันจะมีช่วงฮาโลวีนด้วยซึ่งกูก็ได้หน้ากากมาแล้ว สวยอยู่
ส่วนเราก็ไม่ได้อะไรมา
ไว้ใช้ได้ตอนเอาไปไปสร้างอันนั้นเออโอเค teleport ก็สร้างแล้วเดี๋ยวไปอัปเกรด teleport ก่อนเดี๋ยวคนแม่งด่า สร้างน้ำเหี้ยอะไรวะแม่งช้า
เฮ้ยน่าจะสร้างด้านหลังนะเว้ย
ก็สร้างด้านหลังไงมาดูดิ ขึ้นมาดูเลยทาง
ดักสปายมาไง three two
Yeah
one เย้
yeah เลขกระทองไปเลยไปคิวไปคิววิ่งไปคิวเลย yeah
คิววิ่งไปคิววิ่งไปคิว
งิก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 เงี้ยว
อยู่ไหนมาให้คิวมาให้คิวมามาให้คิวมาให้คิวมาให้คิว
หมดแล้วเว้ย หมดแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
อดแดก
มาให้คิวมาให้คิวมาให้คิว
ไม่รอด
อย่าบอกนะว่าเราโดนถีบมาฝั่งเนี้ยนั่นไงกูโดนถีบมาฝั่งนี้จริงๆด้วย กวนตีนกูนะไอ้สัตว์ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมันแยกฝั่งมันกระจัดกระจายอะ
เฮ้ยแล้วมันหิวให้ใครวะเนี่ย
เราเล่น Engineer ต่อไปนะครับ
หิวให้เราเราหิวให้มันเออ เฮ้ยเราอยู่ฝ่ายมันอ่ะโหฝ่าย
มึงดูที่หนึ่งฝั่งมึงก่อนเขาสลับแล้วไงคนเก่งคนอ่อนมาอยู่ด้วยกันรวมกันอะ
ผมรับบ่ได้ แล้วจะหิวให้ใครดีวะ
ถ้าทีมเมื่อกี้มันจัดแบบคนเก่งแม่งมารวมกันหมดเดี๋ยว แป๊บนะครับ
หิวให้นี้แล้วกัน
เดี๋ยวดิเว้ย
ถูกไหมเราชอบเล่นตัวไหนมากสุด
คัดก่อน
Engineer กับ Medic <laughs> ไปที่เล่นง่ายสุดแล้วก็รัดเพื่อนก็สุด ฉลาดแท้เนี่ย เออเออ เออแบบนึง วิ่งไปบวกเลย วิ่งไปบวกเลย
เฮียถอยถอย no เฮ้ย dispenser กู
โอ้ยยิงหิวให้ Medic หิวให้ Medic หิวให้ Medic
โอ้ย Heavy มึงทำงานหน่อยดิ
เอ้ย
เอ้ย
ยกไปยกอะเออสปายจัวหลัง
Engineer บวก ไอ้เหี้ยกระตุกไอ้สัตว์ คัดเลยคัดเลยคัดโอเคกลับมาแล้วนะครับทีมก็จะแพ้อย่างที่เห็นนะ เดี๋ยวนะ ดูสถานการณ์แล้วเข้าไปก่อนครับเปลี่ยนเป็น scout เลยครับวิ่งไปเลยครับ
บอกตรงมึนตึบเลยแป๊บนึงขอมึนแป๊บ
เอาเฮ้ยยังอยู่ดีนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้แน่ใจก่อน
ต้องคิดว่า Medic
เออ ทีมมันเท่าเทียมกันแล้ว เล่นเป็น scout เตรียมวิ่งครับ spy spy spy
Medic อยู่ไหน Medic อยู่ไหน
เออโดนกูตบเป็นไงล่ะ
นี่ double heal รู้จักไหม double heal อ่ะอ้าวตายเลย
double heal ตาย มัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปจ่อล้างเอือ
เป็นไรเข้ม ถ้าอยู่ทีมน้ำเงินเนี่ยไม่เหมาะที่จะเล่น Engineer ผมก็จะเปลี่ยนนะฮะ
สเกลหวาไง
เป็นเฮียอะไรครับ ไอ้เฮียขาดแค่หนึ่งมึงยังจะเอาอีกไอ้สัส เอาไป โพสต์ไว้ตรงมุม
Heavy อย่ามั่วดิครับ Heavy อยู่ผิดคนรู้ไหม
เออพ่นสเปรย์พ่นสเปรย์
เออ
พ่นได้แค่สองจุดไอ้สัส
จัดเลยครับวี่จัดเลยจัดเลยจัดหนักของแกครับของแก
ไอ้เข้มมึงทำให้ทีมกูแพ้รู้ตัว <laughs> Heavy บินเลย <laughs> โอ้ Heavy แม่งบินได้อะ ขาดอีกหนึ่งไอ้เศษ
Heavy เยอะนี่ต้องใช้
นี่ปืนกูไอ้สัสเอาโดนแล้วใครโดนวะ
จัดการเลยครับพี่ครับจัดการเลยครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยป้อมไอ้สัตว์ป้อมโอ้ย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 โอ้
ฮิวครับ
my god ทีมนู้นผมย้ายไปได้นะแต่ไม่ย้ายแล้วเสียเวลา
ย้ายมือไอ้ห่าน
เสียเวลาเดี๋ยวมันก็สลับทีมใหม่
โอเค double heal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  ไม่ให้ไพโลหรอก double heal ก่อน
Dispenser
เกือบช่วยผิดคนแล้วไง โอเค W W W
Yo what's up man เป็นเฮียอะไรครับ
อัดเลยเฮฟวี่อัดเลยเฮฟวี่
อืม <laughs> แม่งเอ้ย
อุ้ย บินได้ครับ
เพิ่มหาอะไรมีนิดเดียว
เฮฟวี่จัดหนักเลยครับวี่อ้าวชิบหายเฮฟวี่ตายแล้ว
โพส โพส เฮฟวี่
นี่
ตาย ตายเพราะ
ยามา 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 ยามาฮ่าฟีโน่ตาย
<laughs> ตายเพราะ dispenser กูนี่แหละ
นะ
เอ้ย ตายเพราะ ปืนกูนี่แหละ
นี่สเกลเลยครับ มันจะปืนไม่แรง แต่ก็คิวได้แหละ สเกลครับ
สกิดแนว
พร้อมใช่ไหม
We point service เยี่ยมนะครับได้ความคืบหน้าแล้วครับ อือหือ
เย่เย่เย่ตายไปตายไป
ทีมก็งี้แหละครับ เดี๋ยวมาทางนี้เราวิ่งไป
ตายไปเบสบอลอยู่ไหนนี่มาทุบหน่อยมาทุบหน่อย
เฮ้ยเจ้าเจ้าโรนิโมไปแล้วกูรอดคนเดียวเว้ยโอ้ยเฮียเฮียใครเฮียใครเฮียใครตัดป้อมปืน <laughs> กูรอดเว้ย เอาเข้มอยู่ทีมไหน
ทีมน้ำเงินอยู่
ไอ้เฮียทีมกูเช่นเดิมครับ
มาคราวนี้พี่เกาเรา
ไม่เป็นไรกูเล่นต่อได้เว้ย
เฮ้ยวี่เถอะไอ้ห่าน
มึงบอกว่าทีมโล่งเมื่อไหร่เดี๋ยวกูย้ายเอง
โอเค เบื่อใครเอ้ยใครสเกลใครสเกลทุบทุบทุบ
ฝั่งกูต้องมี engineer
ใครสเกลใช่ไหมใครสเกลใช่ไหม
spy อะเยอะเกินนะครับขอลดหน่อยครับ
นี่เราชอบสเกลตรงที่เอ้ยเราชอบสเกลตรงที่ double jump นี่แหละ
ได้ไหมครับ
double jump ตรงนี้ด้วยป๊อปป๊อป
ถ้ามีไม้ไม้เบสบอลอันหนึ่งอ่ะมันจะกระโดดได้สามจังหวะ
ฝึกวะ
โดดได้สามจังหวะเลยเฮีย
เอ้ยคนเวลาแสดงท่านี่กดยังไงวะ
กดตัวจีกดตัวจี
ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับ
สกิดแนว
มาครับผมไม่เกรงกลัวผู้ใดแล้วครับ
ฉันไม่เกรงกลัวผู้ใด
ข้าไม่เกรงกลัวผู้ใดอ่ะนี่นี่นี่ นี่นี่โอ้โหคิวได้ครับ นี่
<laughs> เดี๋ยวมึงต้องตาย ไม่เกรงกลัวผู้ใด
สเกาครับ ปึ้งปึ้งนี่ได้อีกแล้วนะครับอืมเก่งอืมอืม อืมอืม
โอเคมาดิเอาปืนกูไปแดก
ไม่โดนเว้ย
ไม่โดนมึงแน่จริงมึงเข้ามาดิ มึงเข้ามาทางนี้ดิ
เอาอะ
มันรู้เว้ย
ต้องอัปเกรด ไม่อัปเกรดดีกว่า ปัง ปัง ปัง
เอาเฮีย warp ใครพัง warp กู
ปัง ปังลงยิงมั่วเลย
warp เอาไว้ข้างในเนี่ยดีอะ ตรงนี้นะครับ
น่า น่า
อือเป็นไงอะ บอกแล้วมีเรื่องเลยอะ
ไหนวะ
กูอยู่แถวนี้แหละแถวมึงเลยแหละ โอ้โห dispenser กูไม่ได้ช่วยเฮียเลยนะครับความซวยมาแล้วครับ โอเคมันเริ่มรู้ว่าผมอยู่นี่เดี๋ยวมันก็มากันเป็นขโยงแน่นอนนะ
ปัง
โอ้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  my god <laughs> ไอ้เฮียบอกนี่กูวาร์ปมาตายหรือนี่
ตายแก อะไรยังไม่ตายเลย อุ้ย น่าอย่าทัก อย่าทัก อย่าทัก ไอ้ห่านเลือดเหลือเก้าแล้ว